สวัสดีจ้า Joy Channel วันนี้มาเที่ยวในเมือง
เมืองไหนล่ะ
ใช่ เมืองเลอหลักประเทศเยอรมนีจ้ะ ถ่ายตึกให้ดูก่อน ตึกสวยมากเลยจ้ะพี่น้อง โอ้ตึกสวยสวย
ตึกเก่าๆเนี่ยย่าน
เออเดี๋ยวเลื่อนตึกไปก่อน สวยสวยจ้ะพี่น้องเลย นี่ฝรั่งกัน เขาจะมากิน เบียร์มากินไอศครีมกันจ้ะ เนี่ยตึกเก่าๆเนาะ สวย พากันมานั่งร่มสองคนฮัลโหลยา
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
พากันมานั่งร่มจ้ะพี่น้อง นั่งกินไอติมกันไปกินข้าวเสร็จแล้ว ก็มานั่งกินไอติมกันจ้ะ ให้ดูจ้ะพี่น้องเอ้ยคนเขาก็เดินเต็มมาเดินเต็มเลยจ้ะ คนก็มาเดินเต็มเลยจ้ะพี่น้อง แดดดีดีจะร้อนวันนี้กี่องศาฮะ ตรงนั้นก็นั่งกินไอติมกันจ้ะ นี่ก็จะทำคลิปสั้นดอก
ฮะ
ทำคลิปสั้นๆแต่ตอนนี้มันร้อน
เออทำคลิปสั้น